สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันแอบเอาแมวจรจัดมาเลี้ยง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ พ่อไปไหนเนี่ย หาทั่วบ้านและ ไหนไปถามแม่สิ แม่ครับ พ่ออยู่ไหนอะครับ เอาพ่อก็จะไปทำงานเดี๋ยวสิ จะให้ไปไหนได้ล่ะ เอ้าแล้วแม่ไม่ไปทำงานเหรอครับ อ๋อ วันนี้แม่ทำงานในคอมน่ะ แต่ว่าแม่มัดผมอะไรของแม่ครับ เหมือนมิกกี้เมาส์เลย อืม ทรงผมใหม่อ่ะ เป็นไง ได้ไหมฮะได้อยู่ครับ แต่มันดูแปลกๆนิดนึง เอ้า งั้นเดี๋ยวลองมัดใหม่ก็ได้แต่ทรงนี้แม่ว่าน่ารักดี เอิ่ม แม่ครับ ผม เวลาไปปั่นจักรยานเล่นข้างล่างอะครับ ผมเห็นมีแมวจรจัดตัวหนึ่งอะครับ มันตัวผอมมากเลยแล้วมันก็ร้องเงี้ยวเงี้ยวทั้งวันเลยอะครับ เอ่อ แล้วทำไมอะจะให้แม่เอาข้าวไปให้มันเหรอ อืม มันไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่ว่าผมอยากเลี้ยงเลยอะ หึ เลี้ยง เลี้ยงแมวเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าลูกอยากเลี้ยงอะแม่อนุญาตนะ ดีจริงๆเหรอครับ แต่ว่าลูกต้องจ่ายค่าวัคซีนมัน แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันมีเห็บหรือเปล่า แล้วก็แบบว่าค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ย จ่ายเองหมดเลยนะ แม่ไม่ช่วย แต่ว่าผมยังอายุเท่านี้อยู่แบบว่าอายุเท่านี้อะนะครับ จะให้ผมจ่ายเองทั้งหมดเลย เอาก็ลูกอยากเลี้ยงลูกก็ต้องมีความรับผิดชอบสิ เอองั้นไม่เลี้ยงก็ได้ครับ โอ้ย ทำไมค่าใช้จ่ายการเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เนี่ยเยอะจังเลย แมวมันก็เป็นชีวิตหนึ่งนั่นแหละ เราก็ต้องดูแลมัน ถ้าจะเลี้ยงอ่ะ ครับ ผมขอไปเล่นข้างล่างได้ไหมครับ ได้ได้ แต่ว่าระวังรถด้วยนะ ครับ อย่าวิ่งออกนอกถนนล่ะ ผมไม่วิ่งออกหรอกครับ เอาจริงๆนะ เราอะอยากเลี้ยงแมวมานานแล้วอะ แต่ว่าเราไม่กล้าบอกแม่อะ เพราะว่ามันไม่มีแมวตัวไหนอะที่เราสนใจเลย แต่ว่าแมวตัวนี้มันน่ารักแล้วมันก็น่าสงสารมากเลยอะ ไหนดูซิวันนี้มันมาหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นี่มันลอง เอ้ย โรงจอดรถ ไหนลองดูตรงนี้ก่อนกระจกอะมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ อืม ออกไปดูเนี่ยเล่นเนี่ยแหละ วันนี้ไงมามามา หรือว่าเราจะแอบแม่เลี้ยงดีนะ อืม มันเป็นแมวจรจัดไม่มีเจ้าของ ถือว่าเราไม่ได้ขโมย เราแค่ช่วยมันเฉยๆอ่ะ แล้วแถวนี้มันก็มีหมาด้วยอ่ะ ถ้าสมมติว่ามันโดนหมากัดอ่ะ มันก็น่าจะเจ็บมากแน่ๆเลย เราสงสารมันอะขอเลี้ยงหน่อยละกันนะ เออมันก็ไม่ได้กัดด้วยนะ มันก็เชื่องดีอะ แต่ว่า เออเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงซะด้วย อืมตั้งชื่อว่า ชาชาแล้วกันนะ ชาชา เดี๋ยวพอฉันให้เข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย อย่าร้องแม้แต่คำเดียวเลยนะ เอ้ย แม้แต่แบบเมียวแค่นี้ก็ไม่ได้นะแม่ฉันสงสัย ค่อยๆย่อง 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 ใครจะมาอยากเลี้ยงแมวอะไรเนี่ย อืม อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ถ้าจะเลี้ยงนะ ก็จ่ายเองทั้งหมดไปเลย แม่ไม่จ่ายให้หรอก แม่ไม่ค่อยอยากเลี้ยงแมวเท่าไหร่อ่ะ ขนมันเยอะ และอีกอย่างนะ แม่ไม่ได้อยากเลี้ยงอะไรเลยก็ได้อ่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ เบาๆนะ อย่าร้องเลยนะ อย่าร้องเชียว ช้าๆเบาๆ ขึ้นมาแล้ว เบาๆ เบาๆที่สุด รีบวิ่งเข้าห้องไป โอ้ย ล็อกประตูด้วย อู้ my god ล็อกประตูก่อน โอเค โอ้ย น่ารักมากเลยชาชา ฉันได้เลี้ยงแมวสักที แต่ว่าก็น่าจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าต้องเลี้ยงแบบหลบๆซ่อนๆแบบเนี้ย แต่ว่าเวลาอยู่ในห้องอ่ะ อย่าร้องเลยนะ เอิมอย่าร้องเชียวเลย อุ๊ย เอิม ฉันว่าฉันต้องมีอาหารให้มัน แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้โตเต็มวัยนะเนี่ย อุ๊ยเผาๆ เอ๊ะ นั่น เข้าบ้านคุยกับใครอ่ะ ไหนต้องไปดูซะหน่อย ไหนลองไปดูสิ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เอ้า ล็อกประตูทำไมเนี่ย น่ารักตะมุตะมิ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เฮ้ย เอ่ม มีอะไรครับแม่ เปิดประตูให้แม่หน่อย ล็อกประตูทำไมเนี่ย แอบที่ไหนดีอะ แอบในตู้เสื้อผ้าแล้วกัน อุ้ยแต่แม่เดี๋ยวก็หาเจอ เอิ่ม งั้น นี่ไง แอบในตู้เสื้อผ้านี่แหละ โอ๊ย นี่อย่ากระโดดไปสิ อยู่ในนี้ก่อนนะ แอบข้างๆนี้แหละ อย่าเดินมานะ มิดไหม โอเคครับ นี่ลูกจะล็อกประตูทำไมเนี่ย เอาเอาก็อันนี้มันเป็นห้องส่วนตัวของผมอะครับ ผมก็ไม่อยากให้ใครเข้ามา เอาแล้วเมื่อกี้เขาปั้นคุยกับใครอะลูก เออเมื่อกี้ผมดูคลิป ช่อง เออ <laughs> ช่อง ช่อง ช่องอะไรเนี่ยอะไรครับ จำไม่ได้ อ๋ออ๋อเหรอ สงสัยแม่จะหูฝาดแหละทำงานหนักไปหน่อย เอิมแม่รีบไปทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวงานจะไม่เสร็จเอา เออจริงด้วย เป็นไปได้ไงเนี่ย เออเออขอบคุณนะที่เตือนแม่ เอา แปลกๆนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก คงไม่มีอะไรหรอก เราคงจะทำทำงานหนักไปเองแหละ โอ้ย เก่งมากเลย ไม่ส่งเสียงแม้แต่นิดเดียวเลย เก่งมากเลย อืม เดี๋ยวลองฝึกแบบว่า เอิ่ม แบบว่า อึหรือ ฉี่ให้ถูกทางนะ เดี๋ยวฝึกเองแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวให้ ให้แม่ฝึกเดี๋ยวแม่ก็รู้อยู่ดีว่าเราแอบเลี้ยงแมวแล้วแม่ก็จะเอาไปปล่อย ไหนดูซิมีเห็บหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไม่มี เป็นไปได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมไม่มีเห็บอะ เป็นแมวจรจัด หรือว่าเพิ่งเข้า เขาเพิ่งเอามาปล่อยหรือเปล่า ถึงจะไม่มี แต่ก็ ดีแหละ ไม่มีก็ดี จะได้มานั่งเล่นบนที่นอนได้ใช่ไหม โอ้ย น่ารักมากเลย ชาชา โอ้ตะมุตะมิ ไม่กัดด้วยอ่ะ โอ้ย ครั้งเนี้ย ครูเข้าปั้นอะคุยอะไรไม่รู้ สงสัยต้องใช้กุญแจไขแล้วแหละ เพราะว่ายังไงก็ล็อกประตู นี่ไง เอ่อ ครับ เดี๋ยว นี่มันตุ๊กตาใครให้มาลูก เอ่อ อุ้ยชาชา นี่มันแมวของจริงนี่นะ มันเป็นแมวจรจัดที่ลูกบอกว่าอยากเลี้ยงใช่ไหม ลูกเอามาเข้ามาในบ้านได้ไงเนี่ย แล้วมันมีเห็บ เห็บหรือเปล่า เออไม่มีครับผมดูแล้ว แม่บอกทำไมไม่ฟังเลยเนี่ย แม่บอกแล้วว่าแบบว่า เราอ่ะมีพามันอ่ะ ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วลูกก็ต้องจ่ายเองหมดเลยนะ แม่ไม่ช่วยเลยนะ เอาแม่ใจเย็นๆก่อนครับ เดี๋ยวผมเอามันไปปล่อยก็ได้ครับ ลูกอยากเลี้ยงใช่ไหม ใช่ครับ แต่ว่าแม่ไม่ให้ อื แล้วถ้าแม่ให้เลี้ยงล่ะ ลูกจะทำอะไร จริงเหรอครับ อืมแล้วลูกจะทำอะไรผมอะผมจะเป็นเด็กดี ผมจะทำดีทุกอย่างเลยครับ โอเคนะให้เลี้ยงก็ได้ เย้ชาชา เย่เย่เบาเบาแม่จะทำงานแบบครับ อุ้ยได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ ดีใจจังเลย ดีใจมากๆเลยอะ เดี๋ยววันนี้เรานอนด้วยกันเลยนะ แต่ว่าต้องไปอาบน้ำก่อนแล้วก็กินข้าวด้วย ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันแอบเลี้ยงแมวจรจัดเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วทุกคนเคยอยากเลี้ยงแบบว่า แมวหรือหมา หรืออยากเลี้ยงอะไรก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ เคยแบบว่าแอบเลี้ยงกันหรือเปล่า ก็ถ้าอยากให้ทำละครเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย